สายัณห์ คือได้มาล่ะมื้อนี้ เสื้อข้อยสวยบ่
มาแล้ว ใส่
นี่
ซื้อใหม่ตินี่
เออ
ป๊าด
เพิ่งใส่เลยเด้นี่ ให้เจ้าเบิ่งผู้แรกพู้นเด้นี่เออ
ใส่เที่ยแรกตินี่ บ่ โอ้มันอยากอันนี้สูงไปไหมล่ะคันเอาลงอีกจักหน่อยแฮงสิงามเด้นี่
แม่นติ
แม่น
อ้ายข้อยมีหยังสิถาม
อิหยัง
เจ้ารู้บ่ว่าอิหยังเย็นที่สุด
เย็นที่สุด
อือ
โอ้ก็สิถามปัญญาอ่อนเนาะก็สิน้ำแข็งไปซั่นแหล้ว
โอ้ย เจ้าก็ปึกเนาะบ่แม่น
ก็สิช่องฟรีซ
หือ
หิมะ
หือ
เอ้าอิหยังซั่นน่ะ
ยอมบ่
ยอม นอกจากนี้ไปแล้วมันก็บ่มีดอกเว้ย
นี่ข้อย
ฮะ
น้องข้อยนี่เดะ เย็นสุด
เย็น
เจ้าลองป่อนเบิ่งแหมคันเจ้าบ่เชื่อหั้นมันสิบ่แข็งโลดของเจ้าน่ะ
ฮะคันเอาใส่
เออ
แข็งกับหม่อง
เออ
มันเย็น
แม่น
ป๊าดกูก็เฮาก็รู้จักนี่แหละของแม่ใหญ่ฝนคือฮ้อนวืดวืดซั่นเด้อนี่แม่นอีหลีติ
อีหลี
โอ้ยคันแม่นอีหลีอ้ายก็อยากใส่เบิ่งอยู่แล้ว
มาแหม ขึ้นมาพี้
เอาเลยบ่
เออ มาใส่เบิ่ง
บ่มีคนมาตัว
โอ้ยบ่มีดอก มาไวไว
เอาเลยบ่
เออ
โอ้ยแข็งอีหลีแต่ตอนนี้อ่อนอ้วยช่วย
โอ้ยอ้ายคันเจ้ามักข้อยเจ้าคือบ่ไปบอกอั่นเมียเจ้าโลด ให้เราได้อยู่นำกันโลด มันค่อยบ่ยาก
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันก็สิให้เฮาอยู่นำกัน
เออ มันค่อยบ่ยาก
เปิดเผยว่าซั่นเถาะ
เออ มีหยังก็ต้องบอกกัน ต้องเว้าความจริงเดะ เป็นลูกผู้ชายน่ะ
ไม่กูคิดยากกว่านี้ ธ.ก.ส.แต่น้อบาดนี้
บ่เป็นหยังดอก เชื่อข้อย คันเจ้าไปเว้าเราก็สิได้อยู่นำกันเดะ
แม่นบ่ อยู่นำกัน
อืม
ไปไสเปิดเผย
อืม หรือเจ้าบ่อยากอยู่กับข้อย
อยากอยู่
อยากอยู่เจ้าก็ไปเว้านำเลาโลด
ห่วยเว้าก็เว้าตัวเพื่ออีหล่าได้นี่มันจะบ่ตีติ
บ่
มันฮ้ายแต่ได้นางนี่ แต่ต่อแต่แตนก็บ่ฮ้ายปานนี้เด้
บ่เป็นหยังดอกอ้าย
หาไหนมาใส่อีกว่าติ
แม่น
ลอยเอาจั่งซี้ก็ดีแล้วล่ะ
เอ้า เจ้าบ่อยากอยู่นำกันติ
อยากอยู่อยู่จ้า
อยู่เจ้าก็ต้องไปเว้า
ไปนอนอยู่เฮือนนำกันว่าติ
อืม
สามคนเลย
แม่น
อุ้ย คือสิดีเนาะ มีผู้พาเฮ็ดอยู่เด้ล่ะ ไปก็ไปวะ
ไป ข้อยสิท่าฟังอยู่นี่ล่ะ
อยู่นำกันแล้วห้ามไปมีคนใหม่เด้
เออ บ่มีดอก
สัญญาเด้อ
สัญญา
อ้ายก็เซาน้องเมียแล้วเด้ เซาแล้ว
เออ
สิมีแต่อีหล่าผู้เดียวนี่เด้บัดนี้
อืม
ห่วย คันซั่นก็ไปก่อนเด้อซั่นน่ะ
ไป ฟ้าวไป
แม่นบ่น้อกูบัดนี้ โอ้ย บางหันอ่อนบัดนี้เริ่มขึ้นอีกล่ะ คือสิใส่ซะเนาะ
ไป ฟ้าวไป
กลับมาซะก่อนเด้อ
อืม
เฮ้ย กูต้องเสี่ยงตาย กูต้องเอาให้ได้ เขาเปิดทางให้ปานนี้
งัดสิมีฮอดหมาก
เฮ็ดหยัง
ว้าย
เฒ่า
แกมันเสียดาย เสียดายมัน
เอ้ย เสียดายก็กินตัว
กินให้ได้มันเน่าแล้วแม่ เจ้าไปใส่มา
ซ้ำนมเจ้านี่เนาะ พอดีพอดี
โอ้ย ซ้ำนี่พอดีนี่
นมใหญ่โพด
เจ้าไปใส่มาซั่นน่ะ
ฮะ
เจ้าไปใส่มา
ไปเล่น อัน มีแนวสิเว้านำเจ้าซั่นดอก
อิหยัง ข่าวดีวะ
ข่าวดีนี่ล่ะ
ว้าย เจ้าเคยมีข่าวดีให้ข่อยอยู่วะ มีแต่หนี้มาให้ข่อยอยู่ซุมื้อนี่
ต้องเว้ากับเจ้า คันบ่เว้ามันก็บ่ส่วง
เออ ข่าวดีเด้ ข่าวร้ายบ่เอาเด้อ อีหยังซั่นนะ
คือ ข่อยสิขอเจ้า
อ้าว ก็ขอแล้วเด้ เจ้าสิขอหยังดูแท้ซั่น
ขอมีเมียอีกผู้หนึ่งแหม
หึ บ่ใหม่เด้อ
ขอ ข่อยมักไอ้จิน น้องเมียผู้ใหญ่บ้านแหม
มันบ่ของเล่นเด้นะ เว้าเล่นอยู่นี่เด้
มันบอกให้มาเว้ากับเจ้า ว่าเจ้าคนใจดี เว้ากับเจ้ามันจั่งสิได้อยู่แบบเปิดเผย มันว่าจั่งซี้
มันให้เจ้าเว้าหรือว่าเจ้ามาเว้าเอง
ข่อยสิมาเว้า มันก็บอก
มาบอกแล้วเจ้าสิเอา
คันเจ้าอนุญาตก็ได้เอา
ไอ้จิมมักแล้วแม่นเจ้ามัก
ข่อยก็มัก มันก็มัก
ขอจังซี่ได้แม่ขอจังซี่ได้แม่
ปะเมียเว้ากันอยู่เฮียน
พอดีแหละเดี๋ยวขอไปฮอดเฮือนขอสิโทรหาผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าข่อย สิโทรบอกแล้วว่าเตรียมเต็นท์ไว้เตรียมหมูเตรียมหมาไว้เนาะ เจ้า
สิเฮ็ดงานแต่งเลยติ
เออ
เอ้ยคือดีแท้
ให้งานแต่งให้โอ้ยขอก่อนตัวเนาะ ขอก่อน
งานมัน
เออมันก่อน
อู้ที่รัก อู้ยคือด่าหักแท้วะ
เออเดี๋ยวฮอดบ้านกันเด้อ
จังซี่นะแม่ ลูกผู้ชายมันจัง สุดยอด
มา
กินได้กินสำเร็จแล้ว
เอา
วางใดก็โทรหาข่อย
โอ้ยโทรปั๊บมาปั๊บคือ
ผู้ใหญ่บ้าน โอ้มาไวเนาะ
โอ้ยสิจัดงานหยังก็ซั่นนี่
เฮ้ยเจ้าคือไวทันใจใช่ปะ
ฮะ
เอ้าเจ้าใส่สูทมาพร้อมเลยวะ
โอ้สูทบ่แม่นสูท
ไป
โอ้ติชุด
สิจัดงานหยังก่อคือได้สั่งเต็นท์สั่งโต๊ะเด้
ข่อยว่าสิแจ้งข่าว
แจ้งข่าวหยัง
ข่าวดีเด้เนี่ย
ข่าวดีเลย
คือ
มีลูกบ่
บ่แม่น ข่อยสิแจ้งข่าวว่าอันเจ้าเตรียมเต็นท์มาให้ได้เด้อ
ข่อย
โอ้ยบ่ยาก
เต็นท์จักประมาณสัก20แล้วก็
โอ้โหเชิญคนหลายตัวนี้
เก้าอี้สัก50เด้อ
สมเกียรติ
สิบ่เอาคนเบิดหมู่บ้านพุ่นว่านี่
สมเกียรติเนี่ย
บ่
ไม่สมชื่อเราเพราะว่าชื่อเราดังเด้
โอ้
สายัณห์ วันรุ่งเด้
เฮ็ดงานหยังล่ะ
ฮะ
เฮ็ดงานหยัง
พวกหมูพวกหยังมุ่นผู้ใหญ่บ้านจัดการโลด
มีเบิดหมูพวกนั้นมีเบิด
เอาจักสามตัว
เอาสามตัวเลยติ
งัวตัวหนึ่ง
โอเค
อันนี้พิเศษเลยนะพิเศษที่สุดเลย สำหรับเราผู้เดียว
เมียข่อยใจดีตัว สิจัดงานให้ผัวนี่เฮ็ดเราดีเด้
แม่นบ่ ก็ดีดีดีก็สิได้เตรียมงานให้สิได้แจ้งข่าวแจ้งข่าวพี่น้อง
ดีใจปะ
เนาะก็ดีใจตัวเนาะบ่คิดว่าสิได้เมียดีปานนี้เว้ย
แม่นบ่ ดีจังได๋เด้
จัดงานเรียบร้อยแล้วได้อล่ะมื้ออื่นนะ
เออบ่ยากจัดมื้ออื่นเลยติ
แม่นมื้ออื่นเลย
คือเร็วแท้
เฮาสิบ่ตักบาตรจังหันแน่บ่สิบ่ได้มนต์พระมนต์หยังบ่
โอ้ยพระนี่โทรคราวเดียว
ฮะ
โอ้ยโทรคราวเดียวจังได๋
ไปต้องไป
โอ้ย บ่ผิดโอ้ยผู้ใหญ่บ้านไปมนต์บ่ผิด
ต้องไปมนต์ก่อนดิ
ญาติพี่น้องก็บ่ต้อง ไปบอกยากๆล่ะขับรถไปหาเลยให้ผู้ใหญ่บ้านจัดการ
บ่ยากดอกมีไลน์กลุ่มเพิ่นอยู่
เออนั่นแหละโทรไปจังซั่นเนาะ เพราะว่าก็สิแจ้งว่าสิ
ทางใด
งานเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะพิเศษนะ
โอ้นกเขา
เพราะว่าเพิ่นสิเอาเมียใหม่เพิ่นสิเอาเมียใหม่
ฮะ สิเอาเมียใหม่
แม่น
เอ้า
แน่นอนบ่
แม่นอีหลีติอ้าย
ว้าย
เอากับไผล่ะบัดนี้
กะกับผู้สาวนั่นละ
ผู้สาวติ
น้องเมียเจ้านั่นแหละน้องจินน้องจิน
เอาจังได๋หาเว้าหลายเจ้าคือสิยอมบัดนี้
ว้ายข่อยใจดีเนาะ
อ๊าด
เจ้าเตรียมโลงมาให้ข่อยแล้วหวะ
ฮะ
เจ้าเตรียมโลงไป
เอาสิแต่งงานคือสิใส่โลง
เอามาหยัง
เอาก็จะมาให้ท้าวสายัณห์นี่แหละ
โรงหนังโรงหยังนี่บ่
โรงหนังนี่บ่
ไปเอาพาคนไปเบิ่ง
โลงเย็นเลยให้มันเนี่ย
ฮะ
โลงเย็น
โลงเย็น
แม่น
เอามาใส่ในผ้าขวัญนี่บ่
ใส่ศพมันนี่แหละ
เอา
ศพมันนี่แหละ
เอา
นี่แหละ
ตกลง
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ
สิจัดงานหยัง
งานศพ งานศพเข้าใจไหม กูจัดให้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านห้าม ห้ามเด้อ ห้ามเด้อ ห้ามเปลี่ยนใจเด้อ
บ่
โรงเย็น
ยกเลิก ยกเลิก
ใส่เดียวกันเลย
ยกเลิก
บ่ บ่
โอ้ เห็นกันอยู่นั่นล่ะ
มื้ออื่น
เอาตามนั้นเด้อ ข้อยจัดให้เด้อ
โอเค โอเค
ไปก่อน
เอาบ่
เลย
จัดให้แล้วเด้อ เห็นไหม เอาให้แล้ว เอาให้แล้ว บ่ต้องมานี่แล้ว ห้ามคืนคำ รับปากแล้วเมื่อกี้
คือว่าสิให้ซั่นน่ะ
รับปากแล้ว
คือว่าสิให้
ให้แล้วไง นอนอยู่ในโรงไง ฮะ นอนอยู่ในโรงไง เอาไหม เอาไหม เอาอีกไหม ฮะ เอาอีกบ่ เอาบ่ เอาบ่
เออ
เอามา มา มา น้องจินจ๋า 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 น้องจินจ๋า
หมูออกจากตัวก่อน
มันจะไปไส
เอามาหาพี่น้องกันติ เออ จินจ๋า ช่วยด้วย
ฮะ นั่น นั่น ฮะ ฮะ